เรียน อาจารย์อัจฉรา สมแวง อาจารย์ผู้สอนในรายวิชา การจัดกิจกรรมทางภาษาและการสื่อสารสำหรับเด็กปฐมวัย ดิฉัน นางสาวเบญจรัตน์ บุญแจ่ม รหัส 641501112 นักศึกษาชั้นปีที่ 1 คณะครุศาสตร์ สาขาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ ดิฉันขอนำเสนอสื่อการสอน มาลาค่า เป็นเครื่องดนตรีจัดอยู่ในประเภทเครื่องตีกระทบ โดยใช้ชื่อว่าเครื่องดนตรีหรรษาค่ะ วัสดุที่ทำเครื่องดนตรีหรรษานะคะ ก็จะประกอบด้วย 1. มะกำตาหนู เป็นพืชประจำท้องถิ่นมีลักษณะกลมๆและแข็งไม่ย่อยสลายง่ายค่ะ 2. ตะเกียบ 3. ของตกแต่ง 4. ขวดบีบซอสที่หาได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยค่ะ ดนตรีมีผลต่อพัฒนาการของเด็ก ทั้งหมด 5 ด้านด้วยกันค่ะ 1. ด้านสติปัญญาทำให้เด็กมีสมาธิ ซึ่งมีอิทธิพลต่อทักษะในการเรียนรู้ ความคิดสร้างสรรค์ และยังส่งเสริมจินตนาการที่สดใส 2. ด้านร่างกาย เด็กจะมีโอกาสเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายให้เข้ากับจังหวะเพลง การใช้จังหวะและเสียงเพลง รวมทั้งการปรบมือและการเคาะ จะช่วยส่งเสริมให้เด็กมีความคิดสร้างสรรค์ และจินตนาการควบคู่ไปกับพัฒนาการของร่างกาย 3. ด้านอารมณ์ ดนตรีจะช่วยทำให้เด็กลดอารมณ์ที่ก้าวร้าวต่างๆลง และนำมาแสดงออกอย่างสร้างสรรค์และเป็นที่ยอมรับ 4. ด้านโสตประสาท เด็กจะสามารถฟังและแยกเสียงต่างๆ เข้าใจคุณภาพของเสียงจากการเล่นดนตรี ร้องเพลง และฝึกฟังเสียงต่างๆ 5. ด้านสุดท้าย ด้านสังคม ดนตรีจะเป็นสื่อที่ทำให้เข้าใจและสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ค่ะ เครื่องดนตรีหรรษายังสอดคล้องกับกระบวนการเรียนรู้ของมอนเตสซอรี่ ที่นำการเรียนการสอนดนตรีแก่เด็กมี 3 ขั้นตอนคือ 1. Imitation การเลียนแบบโดยมีครูเป็นต้นแบบของเด็ก 2. Recognition การจดจำและการแยกแยะความแตกต่างของเสียงที่ได้ฟัง 3. Intonation การเปล่งเสียงร้องอย่างถูกต้อง เป็นการทดสอบขั้นสุดท้ายว่าเด็กมีความเข้าใจและสามารถปฏิบัติได้ค่ะ สรุปสื่อการสอนเครื่องดนตรีหรรษา คุณครูสามารถใช้เทคนิควิธีการสอนเครื่องดนตรีหรรษาให้เหมาะสมกับเด็กในแต่ละคน คุณครูจึงจำเป็นที่จะต้องศึกษาเนื้อเพลงและทำนอง การใช้เครื่องดนตรีหรรษา ให้เกิดความสนุกสนานและเตรียมพร้อมในการเต้นเข้าจังหวะ นอกจากจะมีทำนองที่สนุกสนาน เด็กๆยังสามารถจดจำเสียงเพลงและเนื้อเพลงได้ เช่น เพลงช้าง เด็กสามารถจำได้จากเนื้อเพลง เด็กจะรู้ว่าลักษณะของช้างเป็นอย่างไร และมีเสียงร้องของช้างต้องร้องว่าอะไร เด็กปฐมวัยก็จะสามารถเรียนรู้คำศัพท์ผ่านเสียงเพลง และยังสามารถสื่อสารกับคุณครูหรือผู้ปกครองได้อย่างถูกต้องผ่านเสียงเพลงค่ะ และทางขวามือก็คือ QR Code ประกอบสื่อการสอน ภายใน QR Code ก็จะประกอบไปด้วย บทเพลงจำนวน 5 บทเพลง วัสดุการทำเครื่องดนตรีหรรษา ทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง ทั้ง 3 หัวข้อนี้ก็จะอยู่ใน QR Code ค่ะ และดิฉันนางสาวเบญจรัตน์ บุญแจ่ม ขอจบการนำเสนอสื่อหรรษาเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ